เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเบีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง ซี เอส สอง นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ที่มาเล่นนะครับจะเปิดกูไม่ดูอ่าแจ้ง lucky ไว้นะครับ รอบ สิบเอ็ด จนถึงเที่ยงนะเออก็มีเกมนี้ด้วยสาวถ้ำนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ต้องเล่นหน่อยนะครับ lucky มารอบนี้จะแจ้งช่วงนี้นะครับ จะแจ้งไว้สองเวลานะครับ รอบ สิบเอ็ด ถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็รอบ ทุ่มจนถึงสองทุ่มสองเวลานะครับอ่ะก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนเคยเล่นเกมในแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับเออไม่เงาไม่เงาดีกว่าเล่นคนเดียวอย่างแน่นอนแต่หลักๆนะครับ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มกันเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาทุนมา สองพัน นะครับ เออสาวถ้ำ น่ากลัวมากๆเลยอีกหนึ่งเกมนะครับ เดี๋ยวลองไปปั่นก่อนนะเออปั่นดูลายก่อนนะครับ ไม่ซื้อมั่วซั่วอยู่แล้ว ไป bet สิบก่อนนะครับเพื่อนๆ เจ ฮึบ ขาดเขียว เกมนี้ส่วนมากผมจะปั่นอยู่นะนะครับเพื่อนๆนอกจากแม่งลายข้างนอกแม่งแย่จริงๆอ่ะจนถึงจะซื้อ เพราะมันมีตัวคูณข้างนอกให้ไงอ่า เกมสายปั่น กูไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะครับ เออเกมสายซื้อพูดผิดไอ้สัส สายซื้อนี่กลัวมากๆเลยโอ้โหวายอืม หลาย bet สิบตอนนี้ยังโอเคอยู่อืมเจมาอีกแล้ว โอเค ยังไงเขียว อ่ะขึ้นมา bet ยี่ดูนะ อืมข้อดีสาวถ้ำนะครับพวกทุนน้อยเล่นได้นะเกมนี้อุ้ยวายสวยบน สี่สิบเจ็ด เจ ว่าไงโอ้โหขาเจกดเลยดีกว่า อืมมา หมายแรก หนึ่งพัน กันเลยนะครับเพื่อนๆกับ bet ยี่ มา สิบหมุนน่ากลัวที่สุดสาวถ้ำแม่งคือฟรีเกมนี่แหละไอ้สัตว์ ซื้อทีไรแม่งใจหายทุกทีเลยอ้าวเอมายังไง เขียว ยังไงเค เออปลายสอง ยังไงเพื่อน สวยดอกนี้ร้อยห้าสอง คูณสิบแล้วอือหือใช้ได้ใช้ได้ หกหมุนอุ้ยขาหน้าแดงช่องสาม เขียว ฟ้าว่าไงลูก โอ้โห ไม่หล่น กรอบทองหล่นม่วงด้วยเมื่อกี้ แต่แม่งอยู่ไกลมาก อีกสามหมุน เอ้า มาไหม โอ้ยแถวท้าย ไอสัตว์ไม่มาตอนนี้ยังไม่ได้ทุนเลย เอ้าเคมา โอ้โห ทำไมไม่เป็นเจวะ หรือว่าสิบช่องแรก โอ้โห เจมาดอกนี้ โอ้โห ฟ้าหายอีกหมุนสุดท้าย ไม่ขาดทุนก็บุญหัวแล้วนะครับ หนึ่งพันกับแปดบาท ไอ้สัตว์ เท่าทุนเลยได้กำไรมาแปดบาท โอ้โห สิ่งที่น่ากลัวสาธารมันคือฟรีเกมเนี่ยแหละ รอบนอกไม่เท่าไหร่นะ ขึ้นมาเบสซี่เลยนะครับ มั่นใจมั่นใจ เออ พอเล่นนำไปแล้วด้วย อ่า เล่นนำแตกไปหมื่นกว่า ฮึบ โอ้โห จะรอดไปในกูเหลือพันสองแล้ว วายบน โอ้โห ไอสัตว์เชื่อมซะน่ารักเลย โอ้ยมาซะน่ากลัว เชื่อมโคตรเบา โอ้ยคาซีช่องสาม กดแม่งเลยอะ ไหนๆเลยวัดกันเลยนะครับ เหลือเก้าสิบสองบาท เออ มา ไม้สองเบ็ดยี่เท่าเดิมนะครับพวกมึง เขียวมา ตอนนี้คูณสี่อืม กระโดดทีละสองเออ ตัวคูณ ม่วงเก้าสิบหกโอ้ย โอ้ยวาย สาวถ้ำนี่บ่อยนะ วายผูแม่ง ไม่ค่อยจ่ายให้นะ โอ้ย จะขาดทุนไหมเนี่ยร้อยซีซี อืม ยังไงวายโพ ตัวไหนเก้าหกม่วง ม่วงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ขาดม่วง อู้ไม่งั้นเละดอกนี้ อืม มา ยังไง เอ้าสิบตก โอ้โหหกพันเก้า โอ้โห ไอสัตว์สิบตกดอกเดียวเจ็ดพัน โอ้โห ก่อนหน้าเกลือล้วนๆเลย เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหดอกสิบเมื่อกี้ แม่งหล่นโคตรสะใจพวกมึง โอ้ก่อนหน้าจ่ายเบาทุกดอกเลยเลยสามหมุน เจมาสิบได้ไหม อืม หมุนสุดท้าย เจแล้วเพื่อน โอ้โห มาดอกเดียวจริงๆเลย โอ้โห เบ็ด จบไปที่เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห ฟรีรอบสอง สิบลงพวกมึงเต็มกระดานเลย โอ้โห เดี๋ยวปั่นอีกนิดนะครับเพื่อนๆ เหมือนเกมจะมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เออ แต่ไม่ให้เกินเจ็ดพันแน่นอน อ่า อือฟ้าสองร้อย สองร้อยยี่ สองร้อยสี่ เออ โอ้โห ดอกเมื่อกี้สะใจมาก ตัวสิบลง โอ้โห ถ้าเป็นพวกตัวม่วง หรือว่าหน้าทองหน้าแดง โอ้โห มีสิทธิ์หลายหมื่นเมื่อกี้ J เจ็ดพันเก้าแล้ว กำไรประมาณ ห้าพัน กว่านะครับเพื่อนๆ แต่ไม่พีพลามแน่นอนนะ เออ ไม่ ไม่เกิน เจ็ดพัน ถ้ามันไม่จ่ายจริงๆนะครับเพื่อน มาไม่ ไม่มา อะไร save ได้ก็ save นะครับ ช่วงนี้ พี จี น่ากลัว น่ากลัวสัสๆเลย รถมา bet ยี่นะครับเพื่อนๆ เออ bet พระเอกของเราเลย อื้อหือ ขาดเคช่องสอง เคมา ยังไงต่อ สิบ อืม ติดใจอยู่เลยนะ สิบ ในเกมดองเมื่อกี้ อุ้ย ไว จะเชื่อมไหม โอ้ เชื่อมหน้าม่วง มา ขึ้นไปสี่ดู เผื่อฟลุกนะ เข้าฟรีสักรอบนะครับ เออ กูชอบแบบนี้อยู่แล้วนะ ปั่นๆเข้าฟรีนี่ เป็นอะไรที่น่าเล่นเลยทีเดียว วาย อืม เก้าสิบ เนี่ย พอลด bet ปั๊บ เห็นไหม จ่ายทันทีเลย ก่อนหน้า bet สี่สิบ ไม่ไม่จ่ายเลย เรื่อง bet นี่มีผลนะครับ เกือบทุกเกมเลยนะครับพวกมึง ต้องดูด้วยนะว่า bet ไหนจ่ายไม่จ่าย อ่ะ โอเคเพื่อนๆ เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ลายมาไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> เออ ช่วงนี้ พี จี แข่งเหี้ยๆเลยนะครับ เกือบทุกเกมเลย อ่า อันไหนบวกมา ก็ควรถอยนะครับ เหลือทุนไว้นิดหน่อยแล้วค่อยมาเล่นต่อนะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่สุด อ่ะ วันนี้ทุนมา สองพัน ตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ โอ้โห รอบแรกกดซื้อ bet ยี่เท่าทุนกำไร แปด บาท รอบสอง โอ้โห ก็ไม่ค่อยจ่ายนะครับ จ่ายบอลมากเกือบ เกือบทุกหมุนเลย มาเจอ bet สิบนะครับ องค์ลง โอ้โห ดอกนั้น เจ็ดพัน อิ่มเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห และไม่จำเป็นต้องไปต่อแล้ว เมื่อกี้ลองเคาะนะครับ เผื่อว่าเข้าฟรีไง อ่า เล่นอะไรก็ต้อง save save ไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ กำไรเท่าไหร่วะ กำไรประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ สำหรับเกมสาวถ้ำถือว่าเยอะมากๆแล้ว เป็นเกมที่หาโมเมนต์แตกหนักๆนี่ยากมากนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ